สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพจอ้ายเบียร์น้ำซิ่งจะมาแนะนำวิธีการเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นแบบทนทานและเหมาะสมใช้กับภายในบ้านของเรานะครับ อย่างแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือขนาดวัตต์ที่จะต้องตามขนาดของมิเตอร์ มิเตอร์ ห้า แอมป์ควรไม่เกิน สามพัน วัตต์ เพราะมิฉะนั้นสายไฟก็อาจจะไหม้และขาดได้ เราสังเกตได้จากบิลค่าไฟถ้าเป็นประเภท หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หมายความว่ามิเตอร์ในบ้านเราคือ ห้า แอมป์ และเมื่อซื้อเครื่องมาแล้วควรติดตั้งสายดินกับหลักดินที่มีความยาวไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร สอง เลือกจากชุดสร้างความร้อนที่มีความทนทาน หม้อต้มน้ำร้อนแบบทองแดง จะมีจุดเด่นที่ให้ความร้อนสม่ำเสมอและสามารถถอดซ่อมได้ ส่วนแบบขดลวดมักจะตันในระยะยาว หรือแบบแบบพลาสติกก็จะละลายเช่นเดียวกัน สาม ควรเลือกจากอุปกรณ์ป้องกัน ถ้าเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ แอล เอส ดี ก็มักจะชำรุดและหาอะไหล่ได้ยาก ควรเลือกเป็นชนิด อี แอล ซี บี หรือว่า Earth Leak Circuit Breaker ซึ่งมีมาตรฐานและหาอะไหล่เปลี่ยนได้ง่าย เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้งานได้ทนทานและเหมาะสม ใช้งานในบ้านของท่านได้ตามสะดวกครับ